กินตามตังกรูสวัสดีครับ
หกเจ็ดหกเจ็ด
วันนี้นะครับนี่ผมอยู่ร้านทองนะ นี่ร้านประจำที่เราออมอยู่ประจำนะครับ
ขออนุญาตนะ
ขออนุญาตร้านทองแล้วนะครับ
เอ่อโป่งเพชรจะฉลุมังกรไม่มีใช่ปะ
วันนี้นะครับวันที่ยี่สิบสี่มีนานะ ราคาทองปัจจุบันนะครับนี่
พี่หกเจ็ดของพี่อะมีเป็นลายนี้กับลายอย่างนี้
เอาเอาลูกเอา
ราคาทองปัจจุบัน
เอาลายเดียวกันมาเลย
เอาลาย
สาม
หกเจ็ด
เดียวกันเลย
หมื่นนะครับ
ลายเดียวกันใช่ปะ
นี่สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยนะครับ
จ้ะบาทหนึ่งเด้อ
เราออมพันห้านะครับ
จ้า
จะตีน้ำหนักทองให้เรา ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง กรัม
เดี๋ยวเราของมาแป๊บนึง
และเราได้ยอดสะสมสุทธินะครับ สามบาทกับอีกหกเอ่อสี่สิบห้ากรัมเนี่ยคือสามบาท นะครับ
นี่อันนี้
ทองบาทหนึ่งสิบห้าจุดสองกรัมนะครับ
อันนี้คือเราได้สามบาทแล้ว
อ่า
ไอ้นี่สามบาทอยู่นี้เนี่ย
สามบาทคือใบนี้นะ
เออใบนี้ที่เราออม
แต่ก่อนหน้านี้นะครับ เราออมมาตั้งแต่สองหมื่นกว่าๆนะครับ
อ่ายี่สิบเจ็ดกุมภา
อย่างยี่สิบเจ็ดกุมภาเราออมมานี่นะตอนนั้น
อันนี้ เก้ามีนา
ตอนยี่สิบเจ็ดกุมภาเราออมนะ ราคาทองสามหมื่นห้าสิบบาทเองนะครับ
อ่าอันหนึ่งเราจะได้เท่านี้
พันหนึ่งเราได้ห้าสิบกรัมเห็นไหมครับ ศูนย์จุดห้าสิบ
อ่า
กรัม นี่ตีราคาตามทองนะครับ ตอนนั้นได้ราคาแค่ สามสิบเจ็ดจุดเก้าศูนย์ กรัม บินมีเยอะนะครับ เราเราเราออมมานานมากนะครับ
พี่ข้อมือด้วย
นี่
จ้ะ
และนี่ก็ก่อนหน้านี้นะครับ
แต่เองทั้งหมดมันสามบาทเหรอพี่อ่ะ
การออมทองอย่างถูกวิธีคือแบบนี้นะครับ เราจะได้ทองที่เราต้องการนะครับ
เห็นน้องเขาเอาเจ็ดร้อยอ่ะ
นี่นะครับ เราอยากได้ลายไหนเราเลือกได้เลยนะครับ
เอาลายตรงเท่านั้นทำแบบเสียตังค์เยอะ ถ้าลวดลายมันเสียตังค์เยอะ
นี่อันนี้เป็นหนึ่งสลึงนะ ผมอนุญาตขออนุญาตร้านแล้วนะครับ
ซื้อตามของ ไอ้เนี่ยนะที่เป็นข้อมือ
อันนี้คือห้างทองเกียงชัยสิงห์บุรีนะครับสาขาใหญ่นะครับ
ไป
เชื่อถือได้นะครับ ที่เราฝากออมอยู่นะครับ
เออ เหรออ่าแล้วไหน
แล้วเราก็จะเสียค่ากำเนิดนะครับ แต่ละวงนะ ตามลายนะครับ อย่างนี้เป็นวงระบาด วงนี้นะครับ ค่ากำเนิดเนี่ยนะที่ผมถ่ายอยู่นะครับ
พี่ติ๊
อันนี้เจ็ดร้อยบาทนะครับ เนี่ยวงนี้
ก็เหมือนกันหมดอ่ะข้อมือแต่ว่านอกจากลายแพงๆส่วนใหญ่ก็เจ็ดร้อยอยู่แล้ว
นะครับ การออมทอง นะครับ ค่ากำเนิดจะลดไม่ได้นะครับ ถ้าการซื้อเงินเงินโดยตรงเลยจะออมจะลดได้นะครับ
อ๋อไม่ถึงบาทนึงเหรอ
นี่นะครับ ก็ช่องเรานะครับ ก็จะทำถ่ายทำนะครับ เรื่องการกินนะครับ กินตามตังกรูนะครับ การเก็บการออมนะครับ กินเก่งใช้เก่งก็ต้องออมเก่งด้วยนะครับ มีเงิน ขั้นต่ำนะครับ วันละร้อยก็ออมได้นะครับ เนี่ยลูกน้องผมออมได้นะครับ ค่าแรงวันละสามร้อย นี่นะครับ นี่เราก็อยากจะทำให้เป็นตัวอย่างนะครับ ไม่ใช่การ
อ่าหนูเลือกให้พี่ไหมหลายบาท
ที่เรามาถ่ายทองนะครับ คือการอวดนะครับ ว่าอวดร่ำอวดรวยไม่ใช่นะครับ
ไม่แต่หนูจะเพิ่มให้พี่นิดไอ้พี่จะเพิ่มให้หนูนิดหน่อยก็ได้นะ
แต่เราทำให้รู้ว่าการออมทอง แบบนี้ถูกวิธีถูกต้องนะครับ ไม่มีใครโกงเราได้ถ้าเราไม่ยอมนะครับ ถ้าคุณอยากมีทองเนี่ยเจ้าของร้านนะครับหน้าหล่อๆอย่างนี้ นะครับ ผมขอบอกนะครับ ไม่มีใครโกงเราได้ถ้าเราไม่ยอมนะครับ การออมทองอย่างถูกวิธีของช่องกินตามตังกรูนะครับ
พูดเลย
นี่นะครับ ราราคาทองวันนี้นะครับวันที่ยี่สิบสี่มีนานะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อย่าเพิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวใหม่
อ่า
สวัสดีครับ อันนี้นะครับ เราจะขอรีวิวเรื่องการออมทองนะครับ คลิปนี้นะครับไม่ใช่เป็นการอวดนะครับ เพราะว่าทองเนี่ยใครจะซื้อก็ซื้อได้ห้าบาทสิบบาทก็ซื้อได้ อันนี้เป็นเล็กๆนะครับ หนวดกุ้ง บาทเดียวนะวงละบาท แต่การออมทองแบบนี้ไม่มีใครหลอกเราได้นะครับ อย่าไปเชื่อนะครับ ที่ว่าทองจะบาทละสองหมื่นกว่าบาทนะ อันนี้ราคาแท้จริงขึ้นลงตามตลาดของแต่ละวันเลยนะครับ วันนี้นะครับทองณปัจจุบันนะสามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยนะครับ แต่เราออมมาตั้งแต่ สองหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับ ใช้เวลาออมเป็นปีนะครับ ก็ทำให้เป็นตัวอย่างนะครับ อยู่ที่การมีวินัยด้วยนะ มานะอุตสาหะนะครับ ออมไม่ต้องเยอะนะครับ แล้วแต่เราตามกำลังของเรานะครับ อย่างที่บอกว่าตามกำลังคือการออมของเรา ผมออมอาทิตย์ละพันมั่งนะครับ บางทีถ้ามีกำลังขายดีหน่อยก็สองพันบาทนะครับ ลูกน้องผมนะครับ ค่าแรงวันละสามร้อยออมวันละร้อยนะครับ มีทองเป็นสองสามสลึงแล้วนะ ก็ขอฝากนะครับ เรื่องการออมทองของจริงเป็นแบบนี้นะครับ